สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาลงหวยรัฐบาลไทยนะคะ ของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ อ่า อันนี้เพิ่งฝันสดๆร้อนๆนะคะ เมื่อคืนนี้ ฝันว่า สามีนะคะ โดนยิงตาย ก็จะแปลกๆหน่อยแต่ว่าแปดมีแน่นอนค่ะ ปืนก็แปดนะคะ ตีเลขฝันง่ายๆ โดนยิงไปสองนัดค่ะ สองแปดแปดสอง เอ่อ ถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ งวดนี้มีแปดค่ะ อาจจะแปดศูนย์ก็ได้นะคะ เลขตามตารางเลย มีแน่นอน อืม วันก่อนฝันว่ารถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองนะคะ จมน้ำ แต่ออกหวยฮานอยไปแล้วนะคะ ทะเบียนรถ หกสามสาม แต่ว่าจะตามเลข เอ่อ รัฐบาลไทยอีกรอบหนึ่งค่ะ อาจจะมีหกสามหรือสามหก หรือสามสามนะคะ ไม่แน่ อันนี้ก็มาแบ่งปันกันนะคะ เผื่อใครชอบ ก็กดติดตามได้นะคะ สองแปดน่าจะเป็นหวยดังด้วยนะคะ สองแปด สองแปด อ่า ลอตเตอรี่หมดแผงเกลี้ยงแผงเลยค่ะ สองแปด สองสาม ดังทุกงวดนะคะ สองแปด แปดสอง สองสาม สองสามนี่น่าจะเป็น เอ่อ หวยของ วันปิยะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าหมดเกลี้ยงแผงค่ะ ลอตเตอรี่ สองแปดก็หมดเกลี้ยงค่ะ แต่ชอบนะคะ ชอบแปดสอง สองแปด หาซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้นะคะ อ่า อันนี้ก็มาแบ่งปันกันนะคะ อันนี้คือเลขเลขฝันนะคะ ไม่ใช่เลขคำนวณ ไม่ใช่อาจารย์ให้หวยนะคะ ใครชอบก็ติดตามได้ค่ะ เห็นชัดกันไหม อันนี้ อันนี้ทำในโทรศัพท์ หากระดาษหาปากกาไม่เจอค่ะ
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามมหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ถ้า